ไก่พื้นเมืองพันธุ์เหลืองหางขาว เป็นไก่
ยังคงอนุรักษ์เอาไว้ค่ะ เป็นไก่
เป็นไก่ประจำถิ่น
เป็นไก่ เอ่อพระเจ้าข้าพระองค์ที่ว่าเป็นประวัติยาวมายาวนานมาตั้งแต่สมัยของพระนเรศวรนะคะ
ครับ
ที่ไปตีกันกับไก่พม่า จริงๆมันเป็นไก่
ครับ
เอ่อแถบพิษณุโลกค่ะ แล้วก็มีการทางกบินเนี่ยมีการมาคัดสายพันธุ์
อืม
แล้วก็นำมาเลี้ยงที่นี่ค่ะ
อ่าฮะ
แล้วเราก็มีการพัฒนาสายพันธุ์ต่อ ก็คือนำไก่เหลืองหางขาวอะค่ะ มาผสมกับบาพิมัดล็อกให้ได้เป็นไก่เขาหินซ้อนขึ้นมา
ครับ สุดท้ายก็คือเราได้ไก่เขาหินซ้อนเป็นไก่พันธุ์ใหม่ที่ผสมมาจาก
ใช่ค่ะ อ่า
ต้นพันธุ์ของไก่เหลืองหางขาวใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเค อันนี้คือไก่เขาหินซ้อนนะครับ เป็นสายพันธุ์ที่ถูกพัฒนามาจาก เหลืองหางขาว นะครับ นะครับ ลักษณะตัวผู้กับตัวเมียก็จะเป็นสีดำนะครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นไก่ เขาหินซ้อนนะครับ
มากมากขึ้นกว่าไก่พื้นเมืองทั่วไปด้วยค่ะ
ลักษณะเด่นของพันธุ์นี้คืออะไรครับ
ก็คือเอ่อเขาโตไวค่ะ
แล้วตัวไว
แล้วก็ให้ผลผลิตไข่เนี่ยที่สูงกว่าไก่พื้นเมืองทั่วไปค่ะอาจารย์ แต่ว่าเนื้อเนื้อของเขาเนี่ยยัง
ครับ
คงคุณภาพเหมือนไก่พื้นเมืองก็คือเนื้อแน่น
อ่าฮะ
อ่าคอเลสเตอรอลต่ำค่ะ แล้วก็เอ่อ ให้ไข่ดก
ให้ไข่ดก
ที่ใช่ค่ะ ให้ไข่ดกกว่าพื้นเมืองค่ะ
ต่อชุด
ต่อตัวต่อแม่เนี่ยจะอยู่ที่ร้อยหกสิบสองฟอง แต่ว่าถ้าไก่พื้นเมืองทั่วไปเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณร้อยสิบฟองต่อตัวต่อปี
อ๋อ โอเค โอ้มันตัวใหญ่มากเลยนะ
ใช่ค่ะ
ตัวหนึ่งประมาณสักกี่โลครับเนี่ย
ตัวหนึ่งนี่ถ้าเกิดว่าเอ่อไก่รุ่นอยู่ในช่วงหกถึงเจ็ดเดือนนะคะ
ถ้าเต็มที่
ก็จะอยู่ที่ประมาณ สองจุดห้า โลขึ้น
ครับ
ค่ะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นพ่อพันธุ์อย่างนี้เนี่ยก็จะสามกิโลขึ้นแล้วค่ะ
ครับ ไก่พันธุ์เขาหินซ้อนนะครับ ตัวเขาจะโต อื้อหืออันนี้เป็นตัวเมียนะครับ